สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกันอีกแล้ว วันนี้ที่ถ่ายทำคลิปนี้ก็คือเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ แต่ว่าคลิปของเราก็จะลงให้ชมในวันที่ หนึ่ง มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ตอนนี้คือกำลังเตรียมตัวต้อนรับเพื่อนคุณแรมโบ้จะมาเคาท์ดาวน์ที่บ้านสวนของเรานะคะ ก่อนที่จะหันหน้าจอมาให้ชมว่าเราเตรียมอะไรไว้บ้างนะคะ ก็มาขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่อวยพรมาล่วงหน้าว่าขอให้มีความสุข ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ อะไรไม่ดีก็ทิ้งไปในปีเก่า ต้อนรับสิ่งดีๆในปีใหม่ก็เช่นกันนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ให้ปีใหม่เปิดทางเพื่อสร้างฝัน คืนและวันมีสุขทุกห่างหาย ให้ร่ำรวยเงินทองกองมากมาย ล้อมรอบกายมีแต่สิ่งมิ่งมงคลทุกท่านเลยค่ะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะหันหน้าจอมาให้ชมว่าเราเตรียมอะไรบ้าง ก่อนที่คุณแทงโก้จะมาถึงบ้านสวนของเรานะคะ แช่เห็ดดำนะคะ หรือว่าทรัดขั้นตะเล็ดแล้วจะทำไส้ปอเปี๊ยะนะคะ แช่วุ้นเส้นไว้แล้วจ้ะ ใส่หมูสับ แล้วก็จะใส่แครอทพร้อมด้วยกระหล่ำนะคะ กระหล่ำยังไม่ได้ฝานจ้า แล้วก็คุณแลมโบ้ให้ทอดข้าวนางเล็ดให้เพื่อนชิมค่ะ แล้วคุณแลมโบ้ก็บอกว่าอยากจะให้ทำสลัดโรลที่หอมทานเมื่อวานนะ แกบอกแกชิมแล้วอร่อยค่ะ ตามด้วย อันนี้คือเริ่มต้นนะคะ ทำซุปไก่หอมต้มน้ำซุปไว้แล้วนะคะ นี่คือจะทำซุปไก่ เราใช้หัวแก่นตะวันมันเทศตามด้วยแครอทนะคะ ต้มใส่คนอร์ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีขั้นตอนต่อไปค่ะ ข้าวเหนียวมูนมะม่วงเริ่มแล้วนะคะ หอมยังไม่เปิดนะ เพราะว่าเพิ่งจะลงกะทิไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยเคี่ยวหัวกะทิเอาไว้แล้วไม่ราดนะคะ ข้าวเหนียวมูนมะม่วงค่ะ ส่วนนี้คือไก่เราจะต้องไว้เป็นความเย็นแบบนี้นะ เพื่อที่จะทอดทำไก่ผัดเม็ดมะม่วงค่ะ วันนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวานะคะ หิมะตกลงมาจ้า เพราะว่าอากาศหนาวเย็น เมื่อวานนี้คืออากาศติดลบแปดถึงสิบนะ คุณแลมโบ้เข้าไปก่อไฟใส่ไอห้องอบซาวน่าไว้แล้วนะคะ เขาจะอบซาวน่ากันจ้ะ ชวนผักกาดหอมอบด้วยหอมบอกขอเข้าครัวดีกว่า เตรียมผัดไส้ปอเปี๊ยะนะคะ ใส่น้ำมันค่ะ กระเทียมค่ะ ผัดให้หอมนะคะ จากนั้นใส่หมูบดนะคะ ใส่รสดีฝรั่งนะคะ หรือว่าอัลครีดานะคะ เป็นรสดีพืชผักจ้ะ ก็จะออกแบบเค็มๆหน่อยนะ เหลืองๆด้วย พริกไทยดำค่ะ สวัสเพปเปอร์ เมื่อกี้ลืมเปิดนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวไปแล้วก็คือใส่น้ำมันหอยค่ะ อันนี้เห็ดดำที่เราแช่น้ำแล้วปั้นน้ำออกนะ หอมจะไม่เอาน้ำดำๆเขาค่ะ ก็หนีบสักนิดนึงนะคะ นำลงไปผัดเลยค่ะ เดี๋ยวเขาก็ยุบตัวนะคะ ตั้งใจทำให้เขาเลยนี่ คุณแรมโบ้บอกว่าเขาชอบเห็ดจ้ะ แต่ครอบครัวมาก็ต้องทำแยกเพราะว่าสามีไม่ทานเห็ด ใส่แครอทนะคะ ไส้นี่เหลือแล้วเข้าตู้แช่ไว้ได้นะคะ เรานึกอยากจะทานเมื่อไหร่แล้วก็ออกมา วางในอุณหภูมิห้องแล้วก็มาห่อได้จ้ะ ทำครั้งเดียว ห่อได้หลายครั้งถ้าไม่หมดนะคะ ผัดพอเห็ดเขายุบตัวแบบนี้เดี๋ยวเรามาใส่วุ้นเส้นจ้ะ เรียกได้ว่าไส้เห็ดดำจริงๆจ้ะวันนี้ ใส่ซีอิ๊วหวานค่ะ ซีอิ๊วหวาน น้ำตาลทรายจ้า คนทุกอย่างให้เข้ากัน เราก็จะปิดฝาไว้สักนิดนึงนะคะ อันนี้เราไม่ต้องใช้ซีอิ๊วดำเลยเห็นไหมคะนี่เห็ดก็ เห็ดก็ดำ อันนี้สามารถทานกับข้าวได้ ก็ลองดูว่า ถ้าคุณ คนนั้นเขาชอบก็ให้เขาเอาไปทานจ้ะ เพราะว่าหุงข้าวเผื่อละ แขกมาบ้านนี้ วี ไอ พี ทุกคนจ้ะพี่น้อง ต้อนรับกันด้วยความเต็มใจ คนนี้เขาน้ำใจดีนะ เขาเก็บลูกแพรมาให้ตั้งไม่รู้ กี่กระถางกระถางที่เราอบอบลูกแพรอยู่เนี่ยของเขานี่แหละ อืม อร่อยแล้วอ่ะ ลูกแพรแล้วก็ อ่า ที่เก็บ อารูเนียมาให้คุณแรมโบ้ ปีนี้เอามาให้เยอะมาก อร่อยแล้วค่ะ เห็ดเขาจะกรุบกรุบดีจังเลย ปิดฝาสักนิดนึงนะคะ โอเค ยกลง เปิดเพลงลูกชาย เบียร์วรวุฒิ <laughs> คนขี้อวด <laughs> เปิดเพลงลูกชาย เบียร์วรวุฒิ ลูกชายล่าของแม่หอมจ้า อวดเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนมาแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มห่อสลัดโรลแล้วนะคะ จากนั้นก็เดี๋ยวจะไปห่อปอเปี๊ยะค่ะ แวกไว้ก่อน จากตอนนี้ก็ได้จัดผักลงจานไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวแวก ปิดไว้แล้วก็เดี๋ยวเอาเข้าตู้เย็นไว้จะได้กรอบๆค่ะ ปล่องไฟติดละ โรแมนติกไปอีกแบบ แกรอต้อนรับเพื่อน What and speaking What
Jag frågade om inte killar skulle basta.
<laughs> แกบอกว่าคิเลจะไป อบสปาด้วยกันไหม ห่อไว้ก่อนนะคะสำหรับปอเปี๊ยะจ้าเดี๋ยวค่อยทอดทานร้อนๆตอนเข้ามานะคะจากนี้เราก็นำไก่ออกมาจากตู้เย็นนะไก่ที่เรา ทำเป็นชิ้นไว้แล้วนะคะเย็นเจี๊ยบเลยเราจะมาผสมแป้งทอดกรอบนะคะ ไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะคะเดี๋ยวเราค่อยปรุงทีหลัง อ่าจะทอดเม็ดมะม่วงหิมพานต์เพิ่มค่ะแล้วก็ เอ่อจะทอดพริกหวานแล้วก็หอมใหญ่นะคะเราจะมีน้ำพริกเผาใส่ด้วยนะคะสำหรับ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์จ้ะ ตั้งน้ำมันเตรียมทอดไก่แล้วก็พริก ต้นหอมเออหัวหอมนะคะ เราจะเทแป้งแบบนี้นะคะเราไม่ได้ไปผสม ในไก่นะ เวลาจะทอดเราก็มาคลุกแบบนี้ค่ะแล้วก็โยนใส่กระทะเลย ฮัลโหล แวนคอมแมน โอ้ยค่ะสมิธเก๋ขอบคุณค่ะ อู้
Vi kan inte ladda.
Ja, ja. Å, den er bra. Den er bra.
Ja.
เดี๋ยวซื้อช็อกโกแลตมาฝากนะคะอันนี้เป็นน้ำผึ้งนะคะเอ็กซ์ต้าคือน้ำน้ำผึ้งแบบพิเศษหรือไงแล้วก็ไวน์นะคะ คงจะเอามาเคล้าดาวตอนนี้หอมกำลังทอดไก่อยู่ค่ะ ทอดให้เหลืองให้กรอบหอมก็มาใช้เตาคุณเลมโบ้ค่ะ ทอดไก่เสร็จแล้วนะคะตอนนี้หอมกำลังทอดปอเปี๊ยะอยู่ค่ะ นี่ค่ะไก่เดี๋ยวมาชิมไก่ตอนนี้สองคนเขาเข้าไปห้องอบซาวน่ากันละ โอ้โห เราก็คิดว่าอยู่ห้องอบซาวน่าคุณเลมโบ้พาเพื่อนออกไปสวนกระเทียมพี่น้องเนี่ยเขาจะอวดกันแบบนี้แหละ อือหือ อืมอืมอร่อย แม้แต่ห้องเก็บ วัด <laughs> อะไรนะอุปกรณ์ก็ก็อวดเพื่อนพี่น้องโอ้ย จากนี้ก็ทอดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ ผัด ไก่ เม็ดมะม่วงนะคะหอมจะใส่น้ำมัน จากนั้นก็ใส่กระเทียมจ้าเดี๋ยวเราจะเจียวกระเทียมให้หอมนะคะ หอมได้ประมาณนี้แล้วก็ใส่พริกพริกเผานะอะอะไรนะ <laughs> น้ำพริกเผาค่ะ พริกเผา ปกติเราจะทอด พริกหวานแล้วก็ หอมก่อนนะคะหอมแดงไอหอมใหญ่นะคะแต่ว่าวันนี้ เราไม่ต้อง ทอดก่อนค่ะเราใส่เลย ผัดให้เขา สลดนิดหน่อย พริกเผามันก็จะมีรสชาติอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มาปรุงเอานิดหน่อยนะ ปกติก็จะทอดก่อนนะคะสำหรับ พริกหวานกับหอมใหญ่แต่วันนี้ ใช้ผัดเอาเลยค่ะ มันสุกประมาณนี้เราใส่ไก่เลยนะคะ ใส่ไก่แล้วเรามาปรุงค่ะทีนี้เพราะว่า ไก่เราไม่ได้ปรุงนะคะเราก็จะใช้รสดีจ้ะ พริกไทยดำนะคะสวัสดเพปเปอร์ น้ำตาลค่ะ สองช้อนนะ ซีอิ๊วขาวจ้ะ น้ำมันหอยนะคะ อากาศมันเย็น หอมมากเลยอ่ะ อืม ได้แล้วอะค่ะ ได้แล้วเราใส่เม็ดมะม่วงเลยค่ะ เราไปทอดใหม่นะ วันนี้เอาง่ายๆรวบรัดนะจ๊ะ โอเคจ้า โอ้ ได้ให้คุณแลมโบ้ไปทานที่ทำงานแน่เลย <laughs> เพราะว่าคุณแลมโบ้จะไปทำงาน วันศุกร์อีกวันหนึ่งนะคะจากนั้นก็หยุดหลายวันจ้ะ จากนี้น้ำซุปของเรานะคะก่อนที่เราจะนำมาเคี่ยวใหม่หอมก็มา มาบดนะคะ ซุปของเรานะคะ หอมลืมบอกนะคะ คือ ตักเอาเนื้อไก่ออกนะคะ ตักเอาเนื้อไก่ออก เราจะมาทำไก่ฉีกใส่นะคะ อันนี้ก็เคี่ยวเป็นน้ำซุปไปก่อนนะ นี่นะคะ ซุปของฝรั่งเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซุปของบ้านเราก็โอ้ย ซุปเห็ดซุปหน่อไม้เลยค่ะ นี่นะคะ เนื้อฟักทองแล้วก็มันเทศค่ะ มีมันฝรั่งก็ใส่ได้นะ วันนี้ไม่ได้เข้าไปขุดจ้ะ แครอทนิดหน่อยนะ เราก็มาชิมดูได้ก่อนที่เราจะลงไก่นะ นี่นะคะ ลืมบอกไปว่า ตักเอาไก่ออกมา มาฉีกหรือมาทุบก็ได้นะคะ เป็นไก่ชิ้นเล็กแบบนี้เขาจะนิ่มดี เราให้เดือดเราก็จะใส่ผัก โรยหน้าตามด้วย ไก่ค่ะ คุณแรมโบ้พาแขกไปอุ้ย ไปดูหัวไร่ท้ายทุ่งขนาด อากาศแบบนี้ รสดีผักไปก้อนหนึ่ง ทำไมมันอร่อยกลมกล่อมแบบนี้ เติมรสดีไทยอีกนิดหน่อย <laughs> ไม่ใส่น้ำปลาไม่ใส่อะไรนะคะ ซุปฝรั่งเขาจะใช้แบบเกลืออย่างเงี้ยค่ะ พริกไทยดำ ตอนนี้เขาเข้าไป ห้องอบซาวน่ากันแล้วนะคะ ฝรั่งเขาจะอย่างนี้นะ วันนี้ห้ามบอก คุณอย่าไปแนะนำห้องนอน ให้แขกดูนะ <laughs> ไม่งั้นไม่ห้ามไว้นี่คือเขา เขาให้ดูกันหมดนะพี่น้อง นี่ค่ะซุปของเราเดี๋ยวเราให้เดือดนิดหน่อย เริ่มเดือดแล้ว อันนี้ไข่ที่เหลือจากห่อปอเปี๊ยะนะคะ เราไม่ทิ้งนะ เดี๋ยวมันจะเป็นไข่สายให้เราจ้ะ โอเค เดือดแล้วขอคนสักนิดนึงนะคะ จากนี้เราก็ใส่เนื้อไก่ลงไปเลยค่ะ ซุปไก่ฉีก เห็นไหมคะ เวลาเขาทานก็จะเห็นเนื้อไก่ เป็นเนื้อฟักทอง เป็นแครอทอย่างเงี้ยค่ะ รอให้เดือดสักนิดนึง เดือดแล้ว หอมมาก หอมอะไรเนี่ย อ๋อ หอมหัวแก่นตะวันจ้ะ ชิมอีกหน่อยเห็นไหมคะ เขาจะเป็น ข้นขึ้นจ้ะ โอ้ สุดยอดแล้วค่ะ หอมก็จะใส่เซเลอรี่นะคะ แล้วก็มีผักกาด ใส่เป็นสีสันนิดหน่อย ปิดไฟเลยนะคะ นี่ค่ะ เขาออกจาก ห้องอบสปามาเขาก็จะได้ ซดนะคะ ปิดไฟแล้วค่ะ อาหารของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หอมยกขึ้นมาตั้งไฟอุ่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะเทลงจาน วันนี้ผัดแบบแห้งๆนะคะ เขาก็มีน้ำซุปไว้ซดจ้ะ อาหารต้อนรับเพื่อนคุณแรมโบ้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ เริ่มต้นจากไก่ผัดเม็ดมะม่วง หิมพานต์ค่ะ ปอเปี๊ยะทอด สลัดโรล ซุปไก่ ฟักทอง แครอท หัวแก่นตะวัน ข้าวเหนียวมูนมะม่วง ส่วนนี้เป็นน้ำกะทินะคะ ของขบเคี้ยวหน้าทีวีก็เป็นข้าวนางเล็ดนะคะ เหมือนจังหวะได้ เหมือนพวกเขากำลังจะออกจาก อบซาวน่าจริงๆด้วยค่ะ โอ้ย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 คุยถูกคอกันแท้ Färdigt mat, ni ska äta nu.
Ja, kolla.
Kolla.
Thank you.
Hungrig.
Vi kan basta hela natten.
Måste äta, äta sen.
อืม
Jag tar.
No.
อาหารของเราก็พร้อมแล้วนะคะ แต่ว่าสองท่านบอกยังไม่พร้อมขอนั่งดื่มแล้วก็ดูหนังฟังเพลงกันสักนิดนึง หอมก็เลยจะตัดต่อคลิปมาให้ชมก่อนนะคะ เดี๋ยวจะต่อ อี พี สองนะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ ขอให้ร่ำรวยเงินทองและยศศักดิ์มีคนรักมากมายดาษดื่น ทำสิ่งใดก็ขอให้มีแต่ราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัยทุกท่าน สวัสดีค่ะ